สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องดาพี่น้องน้องสาวแม่น้องดาไปนอนนาพี่น้องไปนอนวานเขาพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผีหัวขาดมาบอกเลขเพิ่นพี่น้องเพิ่นจนบ่กล้านอนต่อพี่น้องเพิ่นได้ขึ้นมาเพิ่นมาเล่าเพิ่นคู่มื้อนี้เพิ่นก็จะบ่ไปนาพี่น้องเพิ่นคิดย้านพี่น้องผีหัวขาดมาบอกเลขเพิ่นพี่น้องเขามาบอกตัวใดไปรับชมเลยค่ะ สวัสดีเพิ่นนะอันนี้เป็นน้องสาวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อน้องสาวเพิ่นเป็นคนบ่ค่อย อันนี้ปานใดพี่น้อง แม่ได้ได้ยินข่าวเพิ่นไปนอนนาพี่น้องเพิ่นมื้อนะไปนอนนาไปนอนนอนเฝ้านาแซงพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ กำลังจะไปเฮ็ดพากันเฮ็ดนาแซงนะพี่น้องแล้วเพิ่นไปนอน เพิ่นไปนอนคืนเดียวก็เป็นเรื่องเลยพี่น้องเอ้ย เรารู้ไปนอนแล้วเป็นจังไดไปนอนล่ะ
ผี
ผีเป็นจังไดผีจังว่าผีได้จะฮู้ว่าผี บ่ ได้ได้จะฮู้ว่าผีบ่ลอยฟังดูมันเป็นจังได
ผีหัวขา
ว่าเป็นผีหัวขาดนะ
อืม
อืม นอนรับนอนนะนอนรับแล้วหรือว่าตัวจริงนอนรับแล้วฝันเห็น
อืม
ฝันว่าเป็นผีผีหัวขาด
อืม
เพิ่นมาบอกเลขนะหรือว่าหยัง
มาบอกเลข
เพิ่นบอกเลขตัวใด
สองศูนย์
สองศูนย์ ไปค่ะไปไปนอนหน้าแหละไปนอนไปนอนหน้าแล้วฝันเลย พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นนั้นไปแล้วเป็นคนเป็นหญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ได้จะหัวเป็นผี บ่ บนหน้าตาบ่ได้คือเฮาติหรือจังไดได้จะหัวเป็นผี
เนื้อหน้าตาบ่คือบ่คือ มันหาเฮา
อืม เพิ่นโอ้ยพี่น้องตอนเพิ่นเล่าให้เป็นตาย้านพี่น้องเพิ่นว่าเป็นผีหัวขาดนะ
อืม
เป็นผีหัวขาดพี่น้องมาห้องบอกเลขเพิ่น เลขหยังเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกเลขหยัง
ศูนย์
ศูนย์สองกับหยัง
กับหยัง
ศูนย์สองกับหยังเกาะ ยังเกาะเพิ่นบอกสองศูนย์กับยังเกาะ
ศูนย์ <laughs> แม่เจ็บ
แม่ ว่าถึกฟ้ามือเลยพี่น้องทางนั้น <laughs> สัมผัสอยู่ดีทางนั้นถึกฟ้ามือเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อศูนย์สองกับเจ็ดศูนย์ติเพิ่นว่าอืมแต่ว่าเป็นผีหัวขาด
อืม
บ่บ่มีหัวแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นห้องบอกเป็นตัวเลขเลยมันบ่ อืมพี่น้องน้องสาวแมวดาวเพิ่นไปเฮ็ดนาแซงพี่น้องแล้วเพิ่นได้ไปนอนนาพี่น้อง นอนหน้าวานเขาพี่น้องเพราะว่ามันต้องได้เอาน้ำเอาหยังเขา แล้วเพิ่นพากันไปนอนพี่น้องไปนอนคืนแรกเพิ่นก็ฝันเลยพี่น้อง ขึ้นมาพี่น้องเพิ่นขึ้นมาประมาณบ่ายโมงกว่าๆเพิ่นเลยมาเล่าให้แม่น้องดาฟังพี่น้องว่าเพิ่นฝันถึงผีหัวขาดเพิ่นว่าพี่ว่าเป็นตัวย้านจนนอนบ่หลับเพิ่นว่าพี่น้อง อืมพี่น้องช่วงนี้อากาศก็หนาวพี่น้องพากันไปนอนนาแห้งหนาวค่ะพี่น้องเอ้ยลมเบิดเมื่อเบิดเวนพี่น้องจนแม่น้องดา ไปซื้อของพี่น้องไปซื้อของมาให้เพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้ไปซื้อของให้เด็กน้อยพี่น้องแม่ได้ซื้อของเสร็จแม่น้องก็กลับมาบ้านเลยพี่น้องว่าลมมันแห้งแห้งพี่น้องลมจนไปใส่บ่ได้มามาใส่บ่ได้มื้อนี้พี่น้องลมพายุเข้าพี่น้องเอ้ย อืมสรุปเลขพี่น้องเลขผีหัวขาดพี่น้องน้องสาวแม่น้องดาเพิ่นก็เป็นคนเว้าน้อยๆนะพี่น้องเด้อ น้องนั้นแม่น้องดาเว้าเบิดเลยพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นถามคำตอบคำพี่น้อง เพิ่นก็ปกติพี่น้องเด้อปกติแข้งขาหยังก็ปกติแต่ว่าวันพระวันหยังน่ะเพิ่นสิกะสิมักเว้าผู้เดียวพี่น้องเอ้ย แต่เขาเรียกคนพิเศษเสียพี่น้องเนาะ อืมเนี่ยพี่น้องอ่ะสรุปเลขผีหัวขาดพี่น้อง เลขผีหัวขาดมาบอกน้องสาวแม่น้องอดาพี่น้องสิบเจ็ดมกราคมหกแปดเพิ่นว่าห้องบอกตัวเลขศูนย์สองพี่น้องเพิ่นว่า เจ็ดศูนย์พี่น้องศูนย์สอง แล้วก็เจ็ดศูนย์พี่น้องเลขมันบ่หลายพี่น้องแม่ดักเลยอยากนำมาเว้าพี่น้องตอนเพิ่นที่มันมาบอกแม่น้องอดาพี่น้อง ตอนเพิ่นมาบอกแม่น้องอดานะแม่น้องอดาก็ตกใจนึกว่าเพิ่นเป็นหยังพี่น้องเพิ่นว่าให้ไปนอนนาอีกเด้อว่าไปนอนเฝ้า เฝ้าน้ำพี่น้องบ่ต้องได้เอาน้ำเข้านาพี่น้องเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่ได้บ่ได้เพิ่นว่า เฮาฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นผีหัวขาดพี่น้องเป็นผีผู้ชายพี่น้องเพิ่นว่า เฮาบ่กล้าไปนอนเลยได้บัดนี้เจ้าไปโลดเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นมาบอกว่าเพิ่นบ่กล้าไปนอนแล้วเพิ่นว่า จักสิเป็นโชค ของเป็นโชคเลขลาวหรือเลขไทยพี่น้องก็บ่รู้พี่น้องแม่น้องดาก็นำเสนอให้พี่น้อง เพิ่นกับเพิ่นจนบ่กล้าไปได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยมักมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งให้เป็นกำลังใจแม่น้องก็ได้เด้อจ้ะ น้องช่วงนี้ก็ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสก็ยาก อืมพี่น้องบรรยากาศพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเว้าถึง ลมนี่ สุดยอด น้องสาวแมงดาก็เป็นคนเว้าน้อยๆพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นการบันเทิงหรือเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องดาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้องเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักพี่น้อง เปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์แล้วมักกะจัดพี่น้อง เพิ่นจนบ่กล้าไปนอนนาพี่น้องเพิ่นบอกเลยว่ามื้อนี้ พอเพิ่นเว้าแล้วพี่น้องพี่สาวแม่น้องดาเพิ่นก็บ่รู้เพิ่นก็เลยบอกให้ไปนอนนาไปเฝ้า ไปเฝ้าวัน น้ำอีกพี่น้องเพราะต้องเอาน้ำเข้านาเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นไปบ่ได้พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นไปบ่ได้เพิ่นย้านพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นฝันเป็นตาย้านพี่น้องเพิ่นว่าพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเด้
เจะไปใช่บ่
อย่างเลาะในบ้านนี่แหละ
ไปนำ
ไปเดินเดินไปเร็ว อ่ะเดินไปโดนแล้วลูกเดินไปพุ่นน่ะแบ่หน่อยๆพี่น้องก็เจ้าเลี้ยงแบ่ บรรยากาศ
แม่พี่จะเอาข้าวโพด
อืมพุ่นน่ะแบ่หน่อยๆพี่น้องมันนอนตากแดดมันหนาว อากาศมันหนาวพี่น้องแบ่แบ่เป็ดไก่ก็ออกมาตากแดดพี่น้องคือคนเลย นะน้องอันดาปั่นจักรยานนะ
ชอบจะแบบไหน
นะโชคไปนาครับ นะเด็กน้อยก็เล่นพากันเล่นมาในมะขาม
แม่ เดี๋ยวกูมาเอา
บรรยากาศ ต้นหมากต้นยังก็บ่ค่อยไล่ดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เพราะว่ายัง เพราะว่ามันสูงไรก็จะเอาสั่งให้ตัดพี่น้องเพราะว่ามันถึกสายฟงสายไฟพี่น้อง นี่คือบ้านพี่น้อง บ้านก็ ถือว่าหลังใหญ่อยู่พี่น้องแต่ก็จะบ่มักทาสีพี่น้องบ้านแม่น้องดานะ นี่เหล่าเขาสิมีคูบ้านเด้อพี่น้องเหล่าเขา นะคือร้านค้าพี่น้องนะร้าน นั่นพี่น้องคือเป็นร้านค้าได้นะนะนะ ร้านค้าเวลาแม่พ่อแม่ดาดามาซื้อของกันมาซื้อร้านค้านี่พี่น้อง โหลดไปเลยลูกไปเลยแม่เป็นร้านค้านี่มาจะดูให้ดูให้ เอฟ ซี ดูร้านค้า ร้านค้าแม่ของดาเป็นประมาณนี้พี่น้องบ่ได้ร้านใหญ่พี่น้องมันก็มีร้านใหญ่ก็มีพี่น้องแต่ไก่สุดพี่น้องนี่ไก่ไก่สุดก็คือร้านนี้พี่น้องนี่มียังนี่พี่น้องร้านน้อยๆ แต่ของครบนะคะแต่ ร้านน้อยๆพี่น้องนี่ มันก็จัดของเจ้าของมันก็จัดร้านพี่น้องพุ่นนะ เอาก็จัดร้านแน่นะ อืมพุ่นนะพุ่นทางนั้นผู้หนึ่งจัดร้านผู้หนึ่งนับเงินพี่น้องพูนอยู่มุมพุ่นนะ นี่แหละของบ้านพี่น้องซอกแซกบ้านจะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ ค่ะคนมีเงินก็จะมีรถมีลาพี่น้อง ลงของใหม่นะ
บ่ไปเป็นตุ
แป้งมาแลตู้นะ อืมตู้เพิ่นใต้พี่น้องเพิ่นก็เลยเสกของใหม่แล้วเอาของลงใส่ใหม่เพิ่น
มันบ่มีสิซื้อของบาดนี้
เงินบ่มีซื้อของ
แม่ตู้บ่
เออ ฝันฝันตัวฝันให้ เอฟ ซี นี่ อืมน้องแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนี่ย การขาดน้อยๆแต่ว่าตอนเช้ามาคนจิเต็มอยู่พี่น้องนี่เช้ามาคนจินั่งเต็มนี่เช้ามาแรงมาเต็มร้านน้อยๆก็จริงนี่พี่น้องแต่ว่าคนบ่ขาด ขนมก็มีถ้าขนมเวียดขนมจีนขนมไทยขนมลาวพี่น้องเอ้ย ผสมกันไป บ้านจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ช่วงนี้อากาศมัน มันหนาวพี่น้อง ที่ว่าสายๆมากก็บ่มีคนอยู่บ้านนี่พี่น้องก็จะออกไห้ออกนาเบิดก็จะไปขวาดมันขวาดหยังกัน บ่มีคนพี่น้อง นี่คือร้านค้า นี่คือยุ้งข้าวพี่น้องนี่ก็คือยุ้งข้าวนะ ยุ้งข้าวเพิ่นก็สิเฮ็ดเหล้าไผ่เหล้ามันเหล้าไผ่เหล้ามันพี่น้อง